สวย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  เบิ่งเลยโอ้ย สวัสดีค่ะไทเลยในต่างแดนค่ะพี่น้องไทเลยฮันแนลจ้า วันนี้ก็เข้าป่า วันนี้ฟ้าปิดมากเลยค่ะเมฆหมอกเต็ม ไม่มีแสงแดดเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้น่าจะได้เอาเห็ดไปส่งนะจ้านาก็เลยมาหาตืมเพื่อมันได้เพิ่มมาจ้ะ นี่ นะเจอเห็ด เจอเห็ดแล้วค่ะ เห็ดมันปู บ่คิดบ่ฝันว่าสิเจอเห็ดมันปูพี่น้อง ป่านี้แหม นี่ค่ะทุกคนโอ้ย นาบ่คิดว่านาสิได้มาพ้อเห็ดมันปูเด้มื้อนี้ เห็ดมันปูจังแม่นหายากคักปีนี้นะจ๊ะ ย่างเข้ามาฝั่งนี้นะบ้านไม่เคยย่างนะ ย่างแต่ข้างนอกแล้วมัน บ่เห็นมันมีย่างจักเทื่อนาก็เลยบ่เคยเข้ามา เอ้ยเอ้ย อยู่อย่า โอ้นี่อีกดอกนะ เห็นแต่เข้าเจ้าพ้อกันกลุ่มใหญ่ๆยังบ่เคยพ้ออยู่พี่น้อง อยากพ้อกลุ่มใหญ่ๆนะแม่จ้ะ เคยพ้อแค่กลุ่มละ2 โล 3 โลมันก็ บ่อลังการคือเพิ่น โอเคนี่จ้าเดี๋ยวน่าตัดขาก่อน วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 14 นะคะทุกคน 14 ตุลาคมค่ะ โอ้ย มันเจออีกได้ไหมเห็ดมันปู เพราะว่าราคาเห็ดมันปูมันราคามันดีไงราคามันไม่ตก ในห้างยิ่งแพงจ้ะปีนี้นะ 1,600 1,700 1,800 พูนะต่อโลนะจ้ะ เดี๋ยววันนี้ท้ายคลิปเราจะไปส่งเห็ดกันอีกนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่บาท ป้าเขายังไม่ได้บอกราคาเลย ว่าเห็ดมันลงแล้วเหลืออยู่กี่บาท พ้อเห็ดมันปูอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ย ดอกใหญ่ใหญ่จ้า ปาด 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 เขาอยู่ในหลุม โอ้ย บางดอกก็เปื่อยก็มีนะคะเนี่ย เดี๋ยวนาจะไปล้างเอา เนี่ย เปื่อยเยอะเลยเนี่ย เราไม่เคยมาจุดนี้ไง ฝั่งนี้นะบ่เคยย่างมา จะย่างมาแล้วมันรอบนอกมันบ่มีเห็ดแม่จ้า นาก็เลยกลับ อุ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวนาตัดขาก่อนจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดก่อนจ้ะ ดูค่ะดู อย่างนี้ต้องเดินดูดีๆแล้วเนี่ย เผื่อเขาแอบอยู่ในหลุมในข้างกอหญ้า อันนี้เปื่อยมากแล้วค่ะ ไม่เอา กลับไป ไปค่ะพี่น้อง ตามหาเห็ดอีกค่ะ น่าเจอเห็ดมันปูแล้ว เย้ พูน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 อีพูนนะพี่น้อง พูนนะจ้า โอ้ย เสียงดัง เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่จ้า ป้าด ดอกว่าไง โอ้ย งามแท้ โอ้ ป้าด อันนี้จะขึ้นหลา เดี๋ยวตัดขอบทางเทิงออกจ้ะพี่น้อง นี่นะ นี่จ้า พี่น้อง โอ้โห ป้าด ดอกบักใหญ่ โอ้ย โทรศัพท์ก็ตั้งบ่อยู่ค่ะ ตั้งกล้องก็ตั้งบ่อยู่พี่น้อง จอบแต่สิล้ม คอยแต่จะล้มค่ะทุกคน ขาตั้งกล้องนา เขาดูคนมาหาเขาก็ย่างเบิ่งแต่ข้างนอกเนาะ คือนาแหละ นาก็สิย่างเบิ่งแต่ข้างนอก แล้วมันบ่มีเห็ด นาก็บ่ย่างเข้ามาข้างในนะจ๊ะ ฝั่งที่มันติดถนนข้างนอกอะ มันบ่มีเห็ดไง ก็เลยบ่พากันย่างเข้ามา โอ้ย ไปเอาทางโน้นค่ะทีนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปหาหมู่ทางนั้นจ้ะพี่น้อง ทางนี้ทางนี้ ทางนี้จ้า อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยนี่จ้าพี่น้อง ไปไปเดี๋ยวหนาตัดขาใส่ถังแล้วไปหากันต่อจ้า เจออีกแล้วค่ะทุกคน พี่น้องดอกใหญ่ใหญ่จ้าโอ้ย เห็ดเดือนนี้มันเห็ดเท้าแล้วเนาะเห็ด ใหญ่สุดใหญ่เต็มที่แล้วนะจ๊ะ เบิ่งเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ ขาลายพี่น้อง ขายาว นี่จ้า นี่เดี๋ยวน่าตัดขาเห็ดก่อนจ้า ฟ้ามืดมืดพี่น้อง มีแต่ควันมีแต่หมอกหมอกจ้ะ หมอกทั้งวันเลยวันนี้ มองไปไกลไม่ได้ อุ้ยบ่แม่นได้โหลกว่าแล้วบอกพี่น้อง มันมีแต่ดอกใหญ่ๆแหมจ้า ได้โหลหนึ่งก็ได้500 บาทแล้วเด้พี่น้อง ราคาหนาค่ายส่ง พอดีเมื่อคืนป้าแกถามเลยว่ามีเห็ดอะไรบ้าง มีเห็ดมันปูไหม เราก็บอกว่าไม่มีป้า มีแค่ครึ่งกิโล ได้มาได้เมื่อนี้ ใส่ตืม โอ้ โชคดี หมาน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  <laughs> มีแสงแดดแสงสว่างออกมานิดหน่อยพี่น้อง จากฟ้าที่อึมครึม แต่ดอกเดียวนี่ก็2 ขีดแล้วบ่ ขีดกว่าเกือบ2 ขีดแล้วพี่น้อง มันหนักมากนะเนี่ย นี่ยังหนาที่ยังบุญรอบอีก แถวๆนี้อีกก่อนจ้ะ เพื่อมันลอดหูลอดตาสายตา ว่าเขาหลบไหม เขาหลบอยู่ใต้หมด โอเค นี่จ้าพี่น้อง ไปจ้า ไปต่อ ไปต่อ เจออีกแล้วค่ะทุกคน พี่น้อง ดอกย้อยใหญ่จ้ะ เบิ่งไหม นี่ ป๊าด น่ะย่างข้ามไปอีกป่าหนึ่งแล้วมันบ่มีเห็ดหยังจักดอกเลยพี่น้อง หนักเลยย่างวนขึ้นมาทางหม่องเก่านี้อีกจ้ะ ป่าแรกที่เข้ามาอีกนะ <laughs> จะบ่ได้ย่างวนอยู่แต่ป่านี้บ่พี่น้อง <laughs> สวย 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 โอ้โห นี่ ป๊าดพี่น้อง อ่อนสอนดอกมันจ้ะ ดอกใหญ่คัก ยังว่าแล้วเนาะเห็ดหน้านี้เดือนนี้ มันใหญ่เต็มที่แล้วจ้ะ ดอกคลอกแค่แลดอกน้อยๆหายากแล้ว จ้าเดี๋ยวนาทำความสะอาดก่อนค่ะ ดูจ้า เบิ่งพี่น้องดอกใหญ่ใหญ่ สวย สวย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  ตอนนี้นามาฮอดอีกป่าหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องมาหาเบิ่งเห็ดดำจ้ะ เป็นป่าใหม่นาบ่เคยมาที่นี่ แต่ว่ามันอยู่ติดกับป่าเก่าแล้วจ้ะ ก็เพิ่งมาเจอ แต่ว่ามีหอยคนมาเก็บอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพอ นาจะเก็บเห็ดดำได้พอเต็มห้าพอให้ได้เต็มถังแล้วนะก็จะกลับจ้ะเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปส่งเห็ดด้วยกันค่ะวันนี้ จะรีบเก็บแล้วก็จะไปทำความสะอาด แล้วก็จะได้ไปจัดของไปส่งป้า วันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน นากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเลือกเห็ดกันเลย คัดเห็ดไปส่งกันเลยค่ะ นี่ได้แล้ว เจอเห็ดผึ้งหวาน3ดอกพี่น้อง แต่นาไม่ได้ถ่ายนะนารีบ ไม่ได้ถ่ายคลิป นี่3ดอก ไปค่ะ รีบรีบรีบ 4 โมงแล้ว โอ้ต้องออกจากนี่ประมาณ5 โมงเย็น เดี๋ยวทำไอ้เห็ดเหลืองก่อนดีกว่า เห็ดเหลืองมันจะช้าหน่อย อันนี้พวกนี้ทำแล้ว ทำเสร็จแล้วในถังนี่นะอันนี้มันฉ่ำไป Very big. นี่ค่ะทุกคนทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ เห็ดมันปูได้2 โล2 ขีดพี่น้องมันมีอันเก่าอยู่นำ4 ขีดจ้ะ อันนี้โล8 ขีดเพราะว่ามันเปียกน้ำมันหนัก มันอันช้ำน้ำโพดหนาก็เลยบ่เอา ใส่ให้เพิ่นน่าจะประมาณอีกหลายอยู่ น่าจะเกินครึ่งโลอยู่ แต่ว่าเขาก็เอาแต่อันที่มันบ่ช้ำน้ำเกินไปให้เพิ่นนะจ๊ะ อันนี้ถุงละ5 โล เห็ดดำ15 โล โอเค ไปค่ะ ไปส่งเห็ดกัน ได้4 yellow มาถึงแล้วค่ะ ถึงที่ส่งเห็ดแล้วค่ะทุกคนใช่เอ้ย Can you?
อะไร
ป้าหนูได้ของมาฝากด้วย
อะไรกันทะเล อ๋อพายุหวน วะ
มันโผล่มาได้ไงไม่รู้
มีป่า อันลืม กุญแจ มันเดินลงมาแต่ก็ไม่มีกุญแจ โอ้ ยอกเริ่มมันนิดกัน
ใช่ หนูเช็คแล้ว หนูเทเช็คออกหมด เช็คดูหมดแล้ว
มันเน่าไง
จ้ะ
อันนี้
อันนี้2 โล 2 ขีดอันนี้มันโผล่มาได้ไงไม่รู้เนี่ย
เหรอ
ที่จริงมันใน
มันวายหมดแล้ว
เออมันมาได้ไง
เออ มันแล้วมันฟ้ามืดไง หนูก็เลยไม่หาต่อ เห็นแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ
เท่าไหร่ทั้งหมดอะ หัวอยู่พันตัวเลย
รายได้วันนี้ค่ะทุกคนโอ้วันนี้ I have much money. I want to go to shopping. <laughs> ขายเห็ดได้1,360 บาทค่ะ ป้าแกให้ค่ารถค่าน้ำมันอีก140 บาท เป็น1,400โอเคหมานๆค่ะวันนี้หมานๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไงก็ฝากติดตามฝากดูคลิปเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ที่รัก say hello goodbye.